สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูรถแห่หกล้อเช่นเคยครับ ยังอยู่กับเอ่อ ช่าง ที่สำนักงานปรีชามิวสิกออนทัวร์ครับวันนี้ ยังอยู่กับช่างเหมือนเดิมครับวันนี้โอ้ ถึงไงแล้ว โอ้ ครับสบายไหมท่านเนาะ อันนี้อันนี้เสร็จแล้วเนาะฝั่งนี้เหลือเหลือแค่เนาะ ติด พี เค เอาคันนี้ไปก่อน อันนี้รอเก็บงาน อ๋อ โอ้ เชียง เออ ฮะ อันไหน เอออันนี้ยี่ห้ออะไรนี่ เป็นตราอะไรเอส ฮะเออสนิมสาว เออสนิมสาว เป็นรูปเอ้รูปยังก็รูปนู่นเนาะ สวัสดีหน่วยกตุยเบียร์สัตเอ่อ หางปลาปลาฉลามเลย อันนี้ต้องได้รูปกระบาลเกิดรูปรูปหัวกันเนาะรูปแบบศูนย์ อยู่สี่เรียบพอเนาะบาดโพเนี่ยอยู่สี่เรียบเรียบเรียบอยู่ล้อเนาะ เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งครับเรื่องเหลืออีกอีกฝั่งหนึ่งยังไม่เสร็จกำลังทำอยู่ตอนนี้ เออ แล้วจะเป็นคันนี้ คันนี้ก็ยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> โอ้โมติดอย โมติดอยโมติดอย มันดูข่าวข่าวอีก ฮะ นี่นี่อ่ะโลเอ่อโลโก้นี้ โลโก้นี้
เออแล้วกูลังเกรง
โลโก้ลงเจ๊ โอ้
ดูตราเทีย
สีสนิม
ฮะ
สเบอร์มาให้รอแล้ว โอ้รอเลยเนาะ
เอาเอาเอา
ฮะ
นั่นมันคือ
อ๋อจูตราจ้ะ
โน่เว้ย
อ๋อทะเบียนขนมโอ้ วิ่งมุมเลย เฮ้ จำเราโจรมันเคย โอ้ อันนี้กินยังโยซีอยู่นี่เหรอ กินเรียบซีอยู่ สีม่วง สีสนิม โอ้เอา เจ้ากรอย แล้วเคยกี่ออกแบบมันกรอยเอง ฝั่งนี้ ไปดูระบบเสียงหน่อย โอ้ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ โอเค <laughs> ภูมิใจไทยเลยเรา ดูช่างนะครับ โอ้ตรงนี้วับวับ นู่นแมงมุมยักษ์ใหญ่เลยสินี่ เก็บงานไปบางส่วนแล้วพี่น้อง ตอนนี้ เดี๋ยวจะกลับมาหล่ออีกแล้ว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ